สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็คัดไม้มาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับนี่คัดออกมาจากในตู้นะครับ เดี๋ยวมาดู ลังแรกก่อนนะครับ ราคา ยี่สิบบาทเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเริ่มจากต้นนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเกสรพวงมาลินลุ้นด่างนะครับ ก็ยี่สิบบาทนะครับ ลังนี้จะเป็นลังยี่สิบนะ อันนี้จะเป็น ดารานพรัตน์นะครับ จะเป็นตัวลุ้นป้ายนะ เป็นกอเลยครับต้นนี้ น่าจะมีสองต้น น่าจะสองต้นครับ ก็ไปที่ยี่สิบบาทนะแน่นๆเลย อันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองครับ นี่มีติดด่างอยู่นะใบล่างๆ ก็ไปที่ยี่สิบบาทนะครับ อันนี้จะ ลูกไม้ลายอึ่งนะครับ นี่ใบนี้เขาด่างนะว่าใบใหม่เขาหลุดไปนะครับ ก็ไปที่ยี่สิบบาทนะ สาวนครชัยศรีครับนี่ ติดด่างนะครับ ก็แบ่งไปที่ยี่สิบบาทนะ อันนี้เป็นนางรักสดครับ เป็นตัวลุ้นป้ายนะครับ ก็ไปที่ยี่สิบบาท เมืองนครชุมครับนี่หน้าเข้มๆเลยนะ แต่ว่าเขา ยังไม่ด่างนะครับ เอาไปลุ้นนะยี่สิบบาทครับ มณีล้อมเพชรแผงครับ ติดด่างนะนี่ติดด่างมาประมาณนี้นะครับ ก็ยี่สิบบาท สบายแพรครับ ไม้ใบหอกนะ สบายแพรก็ยี่สิบบาท โวเคโนนะครับโวเคโนต้นนี้ก็เป็นลุ้นด่างนะ ไปที่ยี่สิบบาทครับ ใบไผ่ใบหอกครับ กระถางนี้ก็ มีสองต้นนี่หนึ่งกระถางนะกอแน่นๆเลยครับ ไปที่ยี่สิบบาทนะครับ เศรษฐีเรือทองครับ ติดด่างนิดหน่อยนะนี่เศรษฐีเรือทองก็ไปที่ยี่สิบบาท ครับก็ มายี่สิบบาทมีลังเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูลังสามสิบบาทกันต่อนะ ครับลังนี้จะเป็นลังราคาสามสิบบาทนะครับ นี่ก็จะเป็น ดารานพรัตน์แผงผ่ามาจากดาราแผงอีกทีนะครับ จะผ่ามาจากดาราหน้าแดงนะ เป็นตัวแผงต้นนี้คือใบหนามากนะ ดาราป้ายแดงนะครับที่ผมผ่ามาต้นนี้เขายังไม่ป้ายนะเป็นลุ้นต่อได้นะครับกอแน่นๆเลย สามสิบบาทนะครับ ซับดียิ่งครับ ติดด่างนะนี่ สามสิบบาทครับ เอ่อเทพนาคานะครับ เป็นเทพนาคาด่างนะต้นนี้ติดด่างมาแล้วนะครับ ก็ไปที่สามสิบบาทครับ ศิลาหุ้มทองแผงครับต้นนี้สามสิบบาทครับ ลูกไม้ใบออกจะเป็นใบขนนกนะครับ เป็นลูกไม้ด่างนะ ตัวนี้ก็ไปที่สามสิบบาทนะครับ เป็นไม้ใบดกนะ ใบก็จะเป็นพุ่มเลยนะครับตัวนี้ แบ่งไปที่สามสิบบาท พรเจ้าสัวหน้าแดงนะครับ นี่ติดด่างทุกใบนะต้นนี้ สามสิบบาทครับ มณีลักษมีนะครับ นี่เป็นมณีลักษมีออกจะแผงๆครับตัวนี้ แผงด่างขาวนะ ก็ด่างทุกใบเลยครับต้นนี้ สวยๆเลย ฟอร์มสวยแล้วนะครับสามสิบบาทนะ ศิลานักปราชญ์ครับนี่ด่างนะใบใหม่เขาก็ด่างนะครับสามสิบบาท แสงทองคำนะครับ ด่างเปอะๆแบบนี้นะ ติดด่างเหลืองแทบทุกใบเหมือนกันนะครับ ไปเลี้ยงลุ้นต่อได้โต ถึงเขาด่างน้อยโตขึ้นเขาก็กัดลายสวยนะครับแสงทองคำสามสิบบาทครับ หัวใจมังกรครับสามสิบบาท สีกาญจนานะครับนี่กัดด่างมาแล้วนะต้นนี้สามสิบบาทครับ เดี๋ยวไปดูรังต่อไปนะครับ ครับมาดูรังนี้กันต่อนะครับ นี่จะเป็นชินบัญชรนะครับจะเป็นตัวกัดหน้าม่วงๆนะชินบัญชรที่สวนผม สามสิบบาทนะครับ ตัวนี้เป็นโชคลำซำนะครับนี่ด่างทุกใบนะนี่ครับฟอร์มโตแล้วนะครับโชคลำซำ กระถางนี้ก็ไปที่สามสิบนะครับ ราศีสิงห์ครับนี่ไซส์ใหญ่เลยนะด่างนะครับไม่ใช่ลุ้นด่างนะราศีสิงห์ ก็ไปที่สามสิบนะครับ แต่ตัวโตเลย อันนี้เป็นเท้าทองอินนะครับนี่ ด่างนะ คือไป ลุ้นต่อได้สบายครับต้นนี้คือเขาด่างแทบทุกใบเหมือนกัน สามสิบบาทครับ อันนี้เป็นไม้ผ่าแผงนะครับ แผงมาจากปีกหงผ่ามาจากปีกหงแผงอีกทีนะครับนี่เขาออกมาป้ายแบบนี้นะ ก็แบ่งไปที่สามสิบนะครับนี่เป็นไม้ผ่าแผงนะครับไปเลี้ยงสวยๆได้เลยนะ มีต้นเดียวด้วยนะครับมันแผงมาต้นเดียวนะ นี่ก็จะเป็นรัตนรุ่งเรืองครับไซโตแล้วนะ ด่างนะครับไม่ใช่ลุ้นด่างนะนี่ติดด่างมาแล้วใบใหม่นี้เขาก็ด่างนะ สามสิบบาทครับ นี่ก็จะเป็นลูกไม้กัดลายด่างนะครับ นี่ใบนี้เขาด่างนะ ใบนี้ก็ใบใหม่เขาโตขึ้นใบเขาจะเงาๆนะครับตัวนี้ ก็ไปที่สามสิบบาทครับ มีสี่สิบบาทอยู่สองกระถางนะครับลังนี้ เป็น ซับพุนผลนะครับฟอร์มโตแล้วนะก็ไปที่สี่สิบบาทนะครับ นางรากสดปลายสวยๆครับตัวนี้ไปที่สี่สิบบาทครับ เดี๋ยวไปดูลังต่อไปกันนะครับ ทำมาดูลังนี้กันต่อนะครับลังนี้ก็จะอยู่ที่ราคาสี่สิบบาทนะครับ นี้จะเป็นเศรษฐีเรือทองครับตัวนี้ก็ด่างมาสวยเลยนะ ใบใหม่มาเขาก็ด่างสวยเลยนะครับ สี่สิบบาท พันท้ายนรสิงห์นะครับนี่กำลังกัดลายนะสี่สิบบาทครับ รัตนรุ่งเรืองครับคือต้นนี้ด่างสวยเลยนี่ใบใหม่เขานะ เป็นฟอร์มแล้วนะครับเอาไปที่สี่สิบบาทครับ อันนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะครับนี่ ใบใบกลางนี่เป็นใบใหม่ของนะเขาติดด่างน้อยนะใบใหม่แต่ก็มีใบด่างสวยๆอยู่นะครับ เอาไปที่สี่สิบบาทนะเศรษฐีพันล้านนะครับ ตัวนี้เป็นทองล้นฟ้าครับนี่ติดด่างชมพูมาแบบนี้นะชมพูมิ้นมิ้นนะครับ เอาไปที่สี่สิบบาทครับทองล้นฟ้านี่ฟอร์มสวยแล้วนะ อันนี้ก็ขุนรัตนวุฒินะครับตัวนี้ ก็ไปที่สี่สิบบาทครับกำลังจะกัดลายนะ นี่เป็นลูกไม้ด่างออกจะเป็นลูกไม้ด่างใบพัดนะครับนี่เขาจะด่างชมพูแดงๆออกขาวๆนะ เป็นไม้ใบดกๆนะครับ เอาไปที่สี่สิบบาทครับ องค์หญิงทอฝันครับนี่ด่างทุกใบนะสี่สิบบาทครับทอฝัน ลูกไม้ด่างอาจารย์ปอครับเป็นฟอร์มสวยแล้วนะ ก็ไปที่สี่สิบบาทครับต้นนี้ พรหมพิมานครับป้ายทุกใบนะพรหมพิมานก็ไปที่สี่สิบบาทครับ เดี๋ยวดูรังต่อไปกันนะครับ ครับมาดูรังราคาห้าสิบบาทนะครับ เริ่มจากต้นนี้ก่อนเลยอันนี้จะเป็น มณีลักษมีนะครับด่างสวยๆเลยครับต้นนี้ เอาไปที่ห้าสิบบาทนะฟอร์มสวยแล้วด้วยนะครับ แคปรูปต้นไหนไม่ทันพิมพ์ชื่อพร้อมราคามาก็ได้นะครับผมก็ ทราบอยู่นะครับว่าต้นไหนเนาะเพราะ คัดแยกเป็นลังไว้นะครับจะง่ายราคา อันนี้จะเป็น เอ่อ สีเลือกงามครับด่างสวยทุกใบเลยเอาไปที่ห้าสิบบาทครับต้นนี้ อันนี้เป็นดารานพรัตน์แผงครับตัวนี้คือแผงมาสวยเลยนะ เขาจะ ข้างกลางเขาจะแดงนะครับแดงเป็นไฟ ลุกเลยนะแต่ไม่ใช่ดาราลายไฟนะ แต่ว่าเขาแผง แผงข้างกลางเป็นแบบสีแดงๆเหมือนไฟนะครับ เอาไปที่ห้าสิบบาทนะดารานพรัตน์แผงนะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ของปีศาจแดงเป็นไม้ก้านแข็งๆนะครับ ใบกลางออกมาออกด่างเหลืองเลยนะต้นนี้ใบใหม่เขา เอาไปที่ห้าสิบบาทครับลูกไม้ปีศาจแดงนะ รัตนบารมีนะครับต้นนี้เอาที่ห้าสิบบาทครับ ร่ำรวยครับร่ำรวยป้ายทุกใบเลยนะต้นนี้ห้าสิบบาทครับ อรสาครับด่างสวยๆครับอรสาห้าสิบบาท รัตนลุงโลดครับต้นนี้คือใบใหม่มากระหับครึ่งเลยนะ เอาไปที่ห้าสิบบาทครับลุงโลด โชคลำซำครับตัวนี้คือด่างสวยเลยนะไซส์โตด้วย ใบใหม่มาก็ด่างนะครับ ไซส์โตแล้วนะ เอาที่ห้าสิบบาทครับโชคลำซำเอาไปเปลี่ยนใส่แปดได้เลยครับตัวนี้ไซส์โตแล้ว อันนี้เป็นลูกปีศาจแดงกับองค์หญิงอนัญญานะครับ นี่เขาอยู่ในกระถางเดียวกันตอนเขายังเล็ก ผมไม่รู้ว่าต้นอะไรก็เลยใส่รวมกันไปนะครับ กลับไปที่ห้าสิบบาทนะครับนี่ลูกปีศาจแดงกับ องค์หญิงอนัญญานะครับองค์หญิงอนัญญาก็ด่างสวยนะ ห้าสิบบาท <coughs> อันนี้เป็นยักษ์ลำมะสูนนะครับ กำลังกัดสีนะลำมะสูนก็ไปที่ห้าสิบบาทครับ อันนี้เป็น อะไรนะลืมไปซะละ เทวาอภิรักษ์ครับเป็นตัวลุ้นด่างนะเทวาอภิรักษ์ กลับไปที่ห้าสิบบาทครับไปลุ้นๆนะครับ นี่ก็จะเป็นใบหอกม่วงนะครับนี่ สะดือ ม่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต้นนี้ สวยๆเลยครับใบหอกด่างม่วงนะ แบ่งไว้ที่ห้าสิบนะครับไลน์นี้ เทรนปีหน้ามานี่คือแบบ งามเลยนะครับต้นนี้ห้าสิบบาทนะอ่ะเดี๋ยวไปดู ถาดต่อไปนะครับ ครับมาดูในถาดนี้กันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรครับเป็นตัวหน้าเดิมนะ หน้าจดทะเบียนเลยครับต้นนี้ เอาไปที่ห้าสิบบาทครับด่างสวย อันนี้ก็จะเป็นกระบี่ในร้อยนะครับก็ไปที่ห้าสิบบาท ศิลาหุ้มทองแผงครับด่างมาเทพๆนะ ห้าสิบบาทครับ ดารานพรัตน์ครับต้นนี้คือแบบ สีโหดมากเลยนะสีเขาสีแดงเขาเข้มมากเลยครับ ก็ไปที่ห้าสิบบาทนะดารานพรัตน์ อันนี้ ลืมชื่อไปอีกแล้ว เทไม่ใช่ <laughs> เอาไปที่ห้าสิบบาทครับผมลืมชื่อนะ อันนี้เป็น เมืองนครชุมครับตัวนี้ป้ายสวยเอาที่หกสิบบาทนะครับ น่าลืมชื่อไม้ตัวนี้เฉยครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปนะครับ คำมาดูรังนี้กันต่อนะครับ นี่รังนี้จะเป็นลูกไม้ของเดทินี่นะเขาจะด่างเหลืองปนชมพูนะครับลูกไม้ตัวนี้ก็ไซส์โตเลยครับ ด่างมาสวยๆเลยนะตัวนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ด่างชมพูใบป้อมๆนะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะไม้ฟอร์มโตเลยครับนี่หนึ่งร้อยบาท ทองล้นฟ้าครับต้นนี้ด่างสวยๆเลยนะเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทครับทองล้นฟ้า นาคาลุยไฟครับของผมจะเป็นตัวนาคาลุยไฟหน้าเข้มๆนะ เอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนาคาลุยไฟไซส์โตแล้วครับ สยามนฤมิตนะครับนี่มีมาแบ่งหนึ่งกระถางนะครับวันนี้มีสองใบนะด่างสวยนะครับเอาไปที่สามร้อยบาทครับสยาม แม่ฟ้าหลวงด่างมิ้นออกพาสเทลเลยนะต้นนี้ ฟอร์มกระถางห้านิ้วนะครับเอาไปที่สามร้อยบาทครับแม่ฟ้าหลวง ตัวนี้เป็นเลกาซี่นะครับนี่ ป้ายทุกใบนะแต่ว่าเลกาซี่เขาเป็นไม้ชอบเปิดด่างตอนตัวโตนะครับ ก็แบ่งไปที่หนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับกระถางนี้เลกาซี่ ต้นนี้เป็นเหนือดวงนะครับ เหนือดวงเอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเหนือดวงนี่ไปมาแบบนี้นะครับ ใบหอกด่างเหลืองนะครับต้นนี้เอาไปที่ แบ่งไปที่แปดสิบบาทนะครับใบหอกด่างเหลืองนะไม้ด่างเหลืองนะครับ เดี๋ยวไปดูรังต่อไปกันนะครับ เข้ามาดูรังนี้กันต่อนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรังนี้จะเป็นไม้กระถางห้านิ้วทุกกระถางนะ อันนี้จะเป็นลูกไม้ของราศีมีนนะครับนี่เลือกต้นสวยมาให้เลยนะไซส์โตแล้วนะครับ ด่างด่างมิ้นท์ด่างชมพูสวยๆเลยนะต้นนี้ ใบออกป้อมๆนะครับเอาไปที่ สามร้อยบาทนะครับนี่ เป็นลูกไม้หน้าไม่เหมือนใครนะต้นนี้ นี่ก็จะเป็นมอนเทเล่ครับ เป็นไม้ด่างในสวยๆเลยนะมอนเทเล่ เป็นไม้ก้านแข็งมากครับต้นนี้ เอาไปที่สามร้อยบาทนะครับไม้กระถางห้านิ้วนะตั้งแม่พันธุ์สวยๆเลยครับมอนเทเล่นะ อันนี้เป็น ทองเศรษฐีนะครับนี่ใบล่างๆเขาป้ายแบบนี้นะ ใบนี้เขาก็ออกมาเปอะๆนะครับทองเศรษฐี แบ่งไปที่ กระถางห้านิ้วล้นๆเลยนะต้นนี้ แบ่งไปที่สามร้อยแล้วกันครับทองเศรษฐีไซส์โตๆเลย ปีศาจแดงแผงลูกตานะครับต้นนี้ มีใบใหม่มาแผงป้ายเขียวอีกนะครับต้นนี้คือหน้า หน้าสวยมากเลยนะ แผงอีกนะครับแผงป้ายเขียวแผงเป็นใบลูกตาแล้วยังมาแผงป้ายเขียวอีกนะครับ แบ่งไปที่ห้าร้อยนะปีศาจปีศาจแดงแผงๆเขาขายกันแพงนะครับ ตัวนี้น่าน่าลุ้นครับเขาหลายสีเลยแบ่งไปหนึ่งกระถางครับห้าร้อยบาท อันนี้ก็จะเป็น คาตานะนะครับ แผงด่างออกชมพูอมขาวๆนะ เอาไปที่สองร้อยห้าสิบครับคาตานะ กระถางห้านิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทองหล่อนะครับทองหล่อกระถางห้านิ้วล้นๆเลยนะ ทองหล่อก็ไปที่ห้าร้อยนะครับไม้แบบเขายังเล่นกันแรงนะครับทองหล่อ ตัวนี้เป็นไม้เก่าแต่สวยครับ เป็นตัวผ่าแผงนะเศรษฐีหมื่นล้านแผง แผงด่างชมพูสวยมากกระถางห้านิ้วล้นๆนะครับ เอาเอามาแบ่งที่สี่ร้อยห้าสิบนะครับไม้ผมชอบมากเลยครับไม้ตัวนี้สวยๆอ่าเดี๋ยวไปดู ไม้ที่เขา จองไว้นะครับเดี๋ยวผมจะให้พอดีเขาโทรมาจองนะครับแต่ว่า เขาไม่เห็นรูปต้นไม้เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูท้ายคลิปนะครับ ครับอันนี้เป็นไม้ที่พี่โทรมาจองนะครับ จองไว้ สาม หกแปดกระถางนะครับเดี๋ยวผมเอาต้น ให้ดูนะส่งตามนี้นะครับอันนี้เป็น เดือนธันวาคมนะครับ เทพบุตรนะครับนี่ที่พี่จองไว้นะ แล้วก็ เท้าลำไพครับ นี่มีกระถางเดียวนะผมเพิ่งหาเจอนะครับพอดีพี่เขาถาม เพิ่งเจอก็ได้ไปนะครับ เก้าทับได้ต้นนี้นะครับ กำปั่นทองนะครับ ได้ต้นนี้นะครับติดด่างทุกใบนะกำปั่นทอง เถนกวาดป้ายครับได้ไซส์นี้นะครับพี่นี่เถนกวาดมีสองใบ เป็นไม้ทรงสูงนะครับเถนกวาด มณีนาคราชครับด่างสวยๆทุกใบเลย ได้ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกกอกเกตนะครับด่างเหลืองๆแบบนี้นะเขาจะมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับก็ได้ต้นนี้ไปนะครับลูกกอกเกต แล้วก็มีอีกเจ้าหนึ่งที่พี่สั่ง สิริมงคลดีนะครับนี่ได้ไซส์นี้นะครับพี่พี่สั่งไว้สี่กระถางผม ชุดนี้ออกมาแค่สามกระถางนะครับที่โตที่เหลือเล็กมากครับ ก็สนใจต้นไหนเพิ่มเติมพี่ทักบอกผมนะครับที่สั่งไว้เนาะ ก็ สน สนใจต้นไหนก็ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สองนะครับ โทรหรือว่าแอดไลน์มาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก็หมดทุกกระถางแล้วนะครับวันนี้ มีค่าส่งเหมาเหมาลังละห้าสิบบาทนะครับลังนึงจะใส่ได้สิบสองกระถางนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับสวัสดีครับ